อืม สบายดี
สวัสดีป่าลุง
สบายดีเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาว
สบายดีเด้อพี่น้องซ้อมมาหูหน่อย
บักหุ่ง นี่กำลังปี้งปลาปลาน่ะก็มันมันแต่แต่ปลาลุงเอ้ย
อู้ นี่ตัวใหญ่
อืม มันจะตัวใหญ่ๆว่าระวังฮ้อนเลย
เอามาใส่
ให้เดา
เอามาแต่ใช้สันน้องเนยว่ะ
จึกในน้องค่ะวะ
น่า
มีปลาตัวใหญ่ปะนี่บ่ในหนอ
บัว
นี่ตัวนี้เนี่ยใหญ่อีหลีเนาะเนยนี่ตัวนี้
อืม
ใหญ่แล้วก็มันพร้อม
โอ้ ให้แห้งตัวนี้
อืมตัวใหญ่
เออความเพียงว่ะ
อืมไม่รู้อะกินข้าวหม้อน้อยๆกินข้าวกับเกลือถาปลา <laughs> กินได้หม้อกระได
หิว
หิวข้าว
มาถามกินมาก็หิว
มัมมาว่ะ
จะได้ถามกิน
ไอ้สายลูกไอ้สาย อืม มาห้ามหิวข้าวว่ามาห้ามกินข้าวกับเกลือป่ะ กินข้าวกับเกลือถาแล้วเหยมันบ่มีแนวกิน ข้าวก็บ่ได้ใส่จนว่าเค็มดอกใส่พอมัน มีรสชาตินิดๆ
โอ้
อืมกระปุกก็ไม่สมอีแม่อันนี้ อืม อ่ะ
อยากจะได้ถามกิน
อืม
ข้าวนี่นะ
หม่ำหม่ำหม่ำ
มัมมัมกินข้าวกับเกลือผันหมากได้กินเอากินเอา ว่าหาม แล้ว
มันหมักแนวเข้มบ่
เบื่ออาหารเนี่ยหมักกินกินได้กับอาหารหลาย
อืม แล้วพริกพริกลูก อืม
พอบ่เนี่ย
โอ้โห
อืม ไปอ่อนๆอย่างสุกอีกแล้ว
อย่างมันสิกรอบไปอ่อน
อืม มันชิ้นบ่เละ
พอเนาะ
อ้าวมีขี้ตมด้วย
บ่มีนะ ขาวจั่ว
มีน้อยนะ
เอาลำหน้าเกือบสุดขั้นเลย
โอ
โอ้้สิแล้วแล้วให้น่ะนะ โอ้โหอื้ออีกได้ไม่น่าบ่อยากซื้ออะดอกมันให้
ใกล้สิแล้วแล้ว
เอาเสื้อกายต้นจะแบงมาเลยได้
บ่
อืมเสื้อกายขึ้นมาบักกายเต๋อตอนห้องเธอนะ
อืม อืม มามา เอาน้ำไปน้ำให้น้องไป
เพชรปะเนี่ย
ตามให้หมอกินดิบนี่ก็แซ่บไปแบบนี้
อืม ให้ลูกค่ะ อันกินน้ำบ่ โอซี่บอกเอื้อย จักจะบ่เนยหมากเหลืองๆน่ะเนย
ไอ้เบอร์เรื่องๆน่ะ นั่นละเอาเรื่องเรื่องมันนั่นละ
เหลืองๆมันนั่นแหละแซ่บ อันนี้มันเคี้ยวแล้วมันสมโพด
มันโสม เออแบบนั้นแหละ
เออแบบนั้นแหละคือเหลือง
อะไรนะจุ่มเดียวกันนะมันเรื่องเบิดแหละนั่น สี่หน่วยนะเรื่องว่าสี่
โอ้ใส่ซ้ำซีหน่วยนี่ก็พอแล้ว
เทิงขึ้นมาน่ะ เรื่องนะเบิด
เลยได้ละมั้งนะ เหลือง มะเขือเอิก หรือว่ามะเขือขน อืมได้ซ้ำนั้นก็ พอดาวตำ อันนี้เขาเจ้าก็เริ่มมีสีสัน ขึ้นมาแน่แล้ว
ก็ว่างามซ่าเนาะ
น้ำสะเขาปีน
คือเขามันเกินติดเสียติดพยาธิ
อืม
บุกมันเคี้ยวถ้ามันบติดแต่มันเคี้ยวไปแล้วใบมันเปลี่ยนใบกล่องไปเลย
มาขึ้นมา ขึ้นมาเนยขึ้นมา กำลังห้องกันมากินข้าว
ปลาลุงมือนี่ เอามากล้วยมาขายด้วยจ้ะปลาลุงถือไปถือไปครับ
ฝากอุดหนุนหน่อยเด้อโอ้ย โอ้ยเอากระสอบมาลูกในกระสอบก็มี ฝากอุดหนุนหน่อยเด้อปลาลุง เบิ่งมันนำไปเอาในกระสอบ
นี่นี่นี่ นี่จะหมักเรื่องไม่ได้นี่นะ
เอามาอีก แล้วจะมีอะไรนะ
เอาไปได้อีกสอง
มาไม่กินแล้วลูกพี่พี่พี่อยู่พี่
สามสี่
บางครั้งมีมีอยู่ในกระสอบเลยเหรอ
สี่ สี่หวี
กินบ่ไหวกินบ่ทันแล้วก็เลยเอามาขายพี่น้องมีผู้ใหญ่ใจดีอยากซื้อซอยบ่หรืออยากซื้อให้ผู้นั้นผู้นี้ก็ สามารถอุดหนุนได้เนาะโอ้ยพระเอกหน่อยสิกินก่อนละเด้อนี่เด้อบ่ซื้อซอยเพิ่นสิกินเลยได้นี่ นี่
นี่มีแต่หมักเรื่อง
มาอยากกินหมากได้อะเดี๋ยวไปเอาให้เนยเอามาพี่พี่เออหมากนิดหน่อยแหละให้น้องบิดเองเอามาอยากกินหมากได้บิดเอา บิดเอา อื
โอ้ยตัวเหลืองเลยได้
ม น่า ตัวนี้มันบ่งามมันน่ะว่าเอาไว้กิน
มันมีจักหวีรวมแล้ว
รวมแล้วมีหกหวี
พวกหวีโตมันบ่งามเอาไว้กิน
แม่นเนี่ยสี่หวีนี่งามนี่ อ่ะมามา
นี่
งามเด้อพี่น้องหวีใหญ่
บ่เอาตัวนี้ นี่สี่หวีโอ้ทำยังได้บ่ลูก
มันหมากใหญ่หมากงามเลยพี่น้อง
อืมมาง่ายมางามมันมันซุกค่าเครือเนี่ยจังได้ตัด
จัก หวีใหญ่ๆงามๆเขาขายหวีอั่นสี่สิบบาทแต่ตัวใหญ่ๆงามๆนะตึงสองสองหวีนะ
นี่ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ
อ่า อ่าตอนนั้นตัวน้อยๆนี่สามสิบบาท สองหวีน่ะสี่สิบตัวน้อยน่ะสามสิบพี่น้องมันมันงามเด้
ฝากอุดหนุนหน่อยเด้อ เอามาห้ามกินให้ปลาลุงเบิ่งอันนี้
ไปไปกินให้ป้าลุงเบิ่งไว้ มันแซ่บหรือมันหวานจังไดรีวิวให้เบิ่งดู
นี่ปลาลุงซุกจากต้นนี่นี่มัน
พูนพูน บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดตัวน่ะ
นี่นี่นี่
ชิมให้เบิ่งดูฮะ
เอามา อืมโอ้หวานหวาน
มารีวิวไปลูกเบิ่งดูบ่เนี่ยหวานอยู่บ่ทำมาหน่อย
ยกโป้ดูยกโป้คันหวานยกโป้บ่พาเพชรอันนี้
บ่ดึงเฮ็ดบ่เฮ็ดลูก
อันนี้ขายเนาะ
เอาไว้ขาย
ขาย
นี่ห้องบังคับอยู่พี่อยู่กระสอบพี่
เออของบังคับนี่ อันตัวนี้เนี่ยยังมีอยู่นี่ปลาลุงนี่
นี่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  นี่ห้องบังคับอยู่กระสอบพี่เออ
อันนี้ไว้กิน ไว้กินนะซองวีแล้วก็ไว้ขาย
สี่วี
สี่วีเนาะ ซองวีปลายพอได้ไว้กิน
สองวีนั่นวีละสี่สิบวีใหญ่พี่น้องวีน้อยวีละสามสิบ
ก็อุดหนุนในเด้อป้าลุงเด้อผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนอยากอุดหนุนซอยก็ สามารถอุดหนุนเข้ามาได้เนาะยังบ่ทันได้มีเจ้าของ กล้วยนี่แหละจากตัด
ตัดแล้วก็
ตัดสดๆจากเครือ
ดำนาแล้วก็จะได้ขยายออกไปปลูกอยู่ข้างหน้าอีกเป็นจุดเป็นจุดไปมันจะงาม
อู้บ่ทันสิขายบ่ ขายบ่ นี่น่ะ
แทบ
เอาออกมาไว้กินน้ำเห็นไหมเอาไว้ใส่จานนะแต่เอาจานมันไปนี่เอาไว้ใครอยากกินเนี่ยมันหล่น นี่กระสอบนี่ กินสุกจากดำนา เบิดปะลูก
บะ
เอาเอาวีหน่อย บ่ต้องเอาฮักบ่ต้องฮักลูก ถ้าอยากกินก็ฮักกินเองมันสิแบบว่าเป็นอะไร คลอนแคลนนี่เด้นี่ ให้กินอันนี้เอาไว้ ไปกินมื้ออื่นน่ะ
คือแล้วว่าถึงมาดำนา
นี่
กินข้าวเด้อ ยาย
เปียกลูก
ยาย
เอาห้องพญาอ่อยนะ
ยาย
ไม่เท้า
ยาย กินข้าว
เดินไปเถานั่นไหม
เวลามาซอยแน่เราอะ
ป้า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  ถ้าไปสิขึ้นมาเอิญกันบ่ครับเอ้ย
หวานหวานเลยพี่น้องสุกจากเครือ อืม
เออ
เป็นห้องครูกัดเพิ่นนะเพิ่นห้อง
เอาก็ว่า ว่าบ่เป็นกันละ
อาหารกินให้ปลาลุงเบิ้ง โอ้คำบอกกินปลาลุงบ่ซื้อซอยได้นี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
บ่พอเปียกลูกพอเปียก
มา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 เด้อ หวานอยู่เลย
หวาน
หวานแล้วมันเบ่งจนว่ามันมันแตก หมากมันจนแตก
ห้องแม่เนยห้องไม่เท้ากินข้าวเด้อ
แม่เท้ากินข้าว
เลยลีดบ่ต้องคิด
เอ้ยบ่ต้องกินเด้อ
เดี๋ยวเราจะมาเตะแขว
เราจะไปคอเบิดได้
อ่ะเก็บใส่ถุงไว้ก่อนเนาะ
ถ้าอุ่นๆเด้อจับปลาลูก
แมน เอามาอยากบ่อยากหมากนี่ อ่าอ่าไปอ่า
อันนี้สิแกะให้
อ่า เอาเนยแกหายเด้อ
อันนี้สิแกะให้ฮะ
สี่สิบมีสอง นอกนั้นก็สามสิบ นี่แต่หมากหวานๆสำนีเห็ดนั่นนะ
อืม หวานได้เลย
เอาในกล้วยบ่
เห็ดกล้วยบดซี่ก็แซ่บเลย ถ้าบ่มีไฟเห็น นี่หั่นแหละเนาะต้องมีผู้ใหญ่ใจดีสื่อซอยเนาะหน่อย เก็บขอเก็บไว้ก่อนเด้ออันนี้ เก็บไว้อีกนั่น มันแข็งเลย มันสองมือยังกินพอดีกินกับข้าวอีกมันสองมือ บ่กินปลาให้ลูก
ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยโอ้ยมันอะไรมันสำกับปลาแม่น้ำโขงเลย
นี่นะ
อำเภอมันกว่าอีกแซ่บคันมันมันนะพี่น้องเอ้ยปิ้งปลาเนาะ มันและแซ่บโลด
ตำบักหุ่งปลาลุงเลยกินข้าวเช้า
จะรอซุปเปอร์บิ๊กเลย
น้อยๆใหญ่ๆบ่ คอยอยากให้มันเป็นยามแล้งแล้วนี่เด้เขาว่าคือสิได้เงินอยู่
เอาแล้วก็ต้องนี่แหละก็ต้องอย่ารดน้ำ ถ้ารดน้ำกับใส่ปุ๋ยมันก็ออกไวนะ
เออเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
น้ำเฮามันบ่พอ ถ้าเฮามี เฮาละครั้งให้มันน่ะเลยมันออกพี่น้อง ให้ใหญ่ๆนี่เด้ให้ต้นจะแบ่งไง
ให้ใหญ่ๆนะป้าเอ้ย คันดุดไม้น่ะเด้ ต้นสะแบงโลดนะต้นใหญ่ๆนะ แนมไปก็เห็นแล้วดอกต้นสะแบง ป้าเอ้ยก็ซื้อขนม
น่าจะมาทีหลังมั้งครับ
อืม มาทีหลัง
ไปผมมาก่อน
ง่ายเก็บหอยมาทีหลัง
ไป
ออกข้างๆห้องน้ำมาละเออ
เออทางนั้นแล้วป้าเอ้ย อืมมันแต่พ่อแล้วเนาะเขาว่าจนกรอบ
เรียกห้องเลย บ้านเราห้องอย่างนี้ มาอยู่ที่ได้ ว่าเลิกค่ะเว้ย ไม่ได้แล้วฉันดอกเก็บห้องน้ำห้องนี่
โอ้ยก็เพื่อมาเปลี่ยนของเปลี่ยนเครื่องเนาะ
นั่นแหละจะบอกมาเนี่ยแหละมาท่าน
เพิ่นได้ขนมห่อใหญ่ป้าเอ้ยซื้อมาฝากเพิ่น
นี่น่ะมัน
ฮะ
ข้าวน้ำหน้าไหนกินแล้วตอนเช้าตอนเที่ยงได้ครึ่งเลย
เออตอนเที่ยงก็แล้ว
ได้ครึ่งแล้วเด้
เอ้ยเนยแกะให้น้องหน่อยก็เนย
โอ้ลูกกระบอก
มาก็ใส่หนีเออ
เพิ่นบ่ให้แกะอีก
มาเอาแกให้บ่สบาย
ไปย้อยเมื่อกี้บักกล้วย
ไม่อยากให้แม่แก้ให้
โอ้ยให้เอ้ยเนยเอ้ยนะชาแกะให้
ป้าหนังเขาจะเป็นห้อย
โอ้ยอยากให้แม่แกะให้ย่านเขากินเบิดบ่จักอันนี้บ่จักห่วงของ
ไปกินน้ำลูก
ให้เฒ่าอ้อยกินน้ำแน่ ให้เฒ่าอ้อยกินน้ำแน่ลูก
กินเลย กินเลยกว่าเลย หัวโอ้โห
<laughs> หยิบไหม
นี่เห็นเบิ่งให้คุณบุ้งไอ้ตะเก้าคือ
โอ้ยแหงกระเบิ่ง
กินน้ำหม้อมื้อนี้คือเบิ่งเพิ่นเบิ่งคนนี้วะ
เบิ่งตาปักใส่ปลาเอื้อยนั่น สิเว้าบ่
ขนมน่ะเอื้อยกินก่อน
อืม <laughs> กินเอื้อยก็หิวเฮ้ยอาชามากินลูก
เอา กินอยู่ค่ะเอาง่ายเอาให้อีพ่อ
เบิ่งอยู่เนี่ย
ให้พ่อใหญ่กินแน่ เดี๋ยวอยู่เพื่อหนึ่ง กินอาชากินกินขนมกินข้าวแล้ว แล้วอยู่ดอกมื้อนี้เนาะพ่อใหญ่
โอ้ยแล้วเลยคำนวณดอก
อืม
ไอ้คนดำมันเนาะ
อืมมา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  อ่ะ
อืมลุกเอาแล้ว
อืม
บอกเขามาลุก
บอกบอก
บอกมาลุกเขา เขาป้าเขาเอาไป
บอกแล้วบอกเขาเสียแล้ว
ลุกมา บอกแล้ว
อืม มาเผามาลกเอาเด้อว่ะ
เฮ้ยมันเหยียบผิงเลยนะ
ได้เขาพากันเจออยู่น่ะ
โอ้
แขกก็อยากเด่นกันหน่อยเพื่อสิ่งตัวมาเอา
โอ้ยนั่นแหละเฮากับเผาแล้วมันแล้ว
เองเหยียบผิงเพียงค่ะ
อ่าเพิ่นห่วงบ่ให้กินบ่บ่ให้เอื้อยกินบ่ กินน้ำกันลูกกินน้ำกัน